สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ช่อง WatLove กันอีกแล้วนะครับ นี่ครับผม อ่าวันนี้เรามาดูเจ้าแมคโคร คันนี้กันนะครับ นี่ครับผม วันนี้เราก็มาดูแมคโคร Volvo กันนะครับหนึ่งหกศูนย์ E นะครับ เป็น อี ซี หนึ่งหกศูนย์ E นะครับ เป็นตัว อ่า อันนี้เป็นตัว เขาเรียก servo นะครับ เป็นตัว servo นะครับเดี๋ยวเราก็ดูกันนะครับ มีคนขับด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดดูคนขับก่อนเลยนะครับปั๊บปั๊บมา อ่าคนขับเป็นอะไรนะครับ คนขับเป็นไอรอนแมนนะครับ อ่าคนขับเป็นไอรอนแมนนะครับ เปิดประตูได้นะครับ นี่ เดี๋ยวเรา จะหันมาทางนี้นะเปิด อ่า เดี๋ยวเราจะทำงานนะครับ เปิดไฟแล้วนะครับ อ่า เปิดไฟแล้วนะครับ นี่ครับ ปืด ปืดลงมาแล้วครับ อ่าลงมาแล้วนะครับปึ๊บ นี่ครับโอ้ว้าว นี่ ครับผมนี่ มีทั้งไฟหน้าไฟท้ายนะครับ อ่า ปึ๊บ นี่ฮะโอ้โหปึ๊บ อ่า หยุดเลยครับคนละ คุณพ่อครับคุณพ่อ อ่า นี่นะฮะ นี่ครับนี่คุณพ่อครับ อ่า คุณพ่อระบายน้ำนะครับ นะฮะ ท่อระบายน้ำนี่นะครับนี่ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ปื๊ดเห็นไหมครับ อ่า มีไฟหน้าครับ ควงได้นะครับ นี่ครับ โอ้อย่างเร็วครับ อ่า คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูคลิปต่อไปเป็นคลิปหน้านะครับ